คู่นี้ครับก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้เล่นที่เอติฮัดสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซครับปราสาทเรือนแก้วครับแต่วันนี้ถือว่าเปิดหัวมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเรือใบสีฟ้าลูกทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเปิดมาแล้วเนี่ยโดนคริสตัลพาเลซครับออกนำไปก่อนถึง2-0ทำให้แฟนบอลเนี่ยใจไม่ดีเลยนะครับหลังโดนนำไปนะครับในครึ่งแรกจบครึ่งแรกเนี่ยโดนไป 2-0 แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยพวกเขาเนี่ยหรือว่าแมนซิตี้เนี่ยมารัวคืนครับ4ลูกรวดเลยนะครับ มาเริ่มประตูนำร่องเปิดหัวจากแบรนาโดซิวาจากต้นครึ่งหลังเลยนะครับสร้างความมั่นใจด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเป็นการฉายแสงนะครับโชว์ของแฮตทริกเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับถือว่าจอมันบูครับทำแฮตทริกแรกของเขากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แล้วนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยแซงชนะ4-2ครับในเกมวันนี้ถือว่าพลิกล็อกนะครับถือว่าตายยากจริงๆสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทำให้ขนลุกไปก่อนนะฮะแต่ตอนนี้ก็ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับด้วยการมี10คะแนนจาก4นัดนะครับ ตายยากจริงๆสำหรับลูกทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะฮะ ยังไม่ทิ้งลายจริงๆนะครับ แบรนาโดซิวาครับมาตีไข่แตกครับในนาทีที่53ฮาแลนด์ครับโชว์เลยตั้งแต่ขออภัยครับตั้งแต่62นะครับ70แล้วก็81นี่เป็นของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์หมดเลยนะครับ โอ้โหถือว่าก็ไม่ธรรมดานะสำหรับลูกพี่เขาครับวันนี้ก็นอนหลับฝันดีกันเลยนะครับถือว่าฟอร์มใช้ได้นะฮาแลนด์วันนี้ครับแต่ก็มาฉายกันในครึ่งหลังครับสำหรับแมนซิตี้นะครับไปกินอะไรมาไม่รู้นะแต่คือ ไม่ตายนะครับวันนี้คือฆ่าไม่ตายครับโอ้โหสุดจัดจริงๆก็ยอมรับครับสมกับเป็นแชมป์เก่านะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับคริสตัลพาเลซในวันนี้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับจัดไปวัยรุ่นจัดไป